ราชาปีศาจคือคำกล่าวเรียกถึงตัวตนของบุคคลที่พยายามจะแสดงอำนาจ การสร้างเผ่าพันธุ์ หรือผู้ที่พยายามอ้างสิทธิ์ในดินแดนการปกครองโดยไม่ได้รับการยอมรับจากราชวงศ์ หรือยอมจำนนต่อขั้วอำนาจทางการเมือง โดยเมื่อพวกเขาประกาศตัวเป็นราชาปีศาจ พวกเขาจะถูกตราหน้าว่าเป็นศัตรูกับคนทั้งประเทศออเรียเทีย และในท้ายที่สุด ผู้อ้างตนก็มักจะถูกปราบปราม และถูกกำราบทิ้ง เฉกเช่นประเทศลิเทียของผู้อ้างตนเป็นราชาปีศาจอย่างทาเลนผู้รอบคอบ โดยท่ามกลางผู้อ้างตนเป็นราชาปีศาจมากมายในโลกของ Ishura จะมีเพียงราชาปีศาจเพียงหนึ่งเดียว ที่แม้เธอจะไม่ได้กล่าวขาน และเรียกตัวเองว่าเป็นราชาปีศาจ แต่ว่าผู้คนทั้งโลกของ Ishura ต่างก็สามารถรู้ได้โดยธรรมชาติ ว่าเธอคนนั้นแหละ คือราชาปีศาจที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก จนเธอนั้นถูกกล่าวขานว่าเธอคือราชาปีศาจที่แท้จริงจากคนทั้งโลก ชิกิไอฮาระ เธอคือนักเรียนมัธยมปลายทั่วไปที่ประเทศญี่ปุ่น โดยภาพจำของเธอที่มักจะใส่ชุดยูนิฟอร์มกะลาสีเป็นชุดประจำตัว เราจึงพอจะคาดการณ์ได้ว่าเมื่อครั้งสมัยยังอยู่ที่ญี่ปุ่นในโลกเดิม ในตอนแรกเธออาจจะยังคงเป็นเพียงนักเรียนธรรมดาทั่วไป แต่ว่าภายหลังแม้ไม่ได้เปิดเผยว่าอาจจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างทำให้พลังของเธอนั้นได้ตื่นขึ้น โดยพลังของเธอนั้นทำให้ชะตากรรมของญี่ปุ่นและโลกเดิมที่เธอเคยอยู่ มันไม่เหมือนเดิมอีกตลอดกาล ทั่วทั้งโลกที่เคยสงบสุข มันกลับกลายเป็นความโกลาหล พลังแห่งความหวาดกลัวที่ตื่นขึ้นของชิกิ มันทำให้ประเทศญี่ปุ่นแทบจะล่มสลาย พลังความหวาดกลัวที่มันตื่นขึ้น ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาทุกชนิด โดยไม่คำนึงถึงเผ่าพันธุ์ ทันทีทุกๆคนบนโลกรับรู้ถึงการมีอยู่ของเธอ ความหวาดกลัวก็จะเกิดขึ้นและมันครอบงำพวกเขา โดยพลังความหวาดกลัวของเธอ สามารถทำให้ทุกคนที่อยู่ต่อหน้า จะเริ่มมีอาการบ้าคลั่ง ไม่ว่าคนนั้นจะมีความแข็งแกร่งทั้งด้านร่างกายและจิตใจมากแค่ไหน จิตใต้สำนึกของพวกเขาก็จะเกิดอาการคลุ้มคลั่งจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ พวกเขาจะเริ่มใช้ความรุนแรง ทำร้ายตัวเอง และแม้กระทั่งคนที่อยู่รอบข้าง โดยยิ่งพวกเขาอยู่ใกล้หรือรับพลังความหวาดกลัวของชิกิไปมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งสูญเสียความเป็นคนไปมากเท่านั้น โดยหากพยายามเข้าหาเธอ ร่างกายจะถูกหยุดนิ่งอยู่กับที่โดยความกลัว หากพยายามฆ่าเธอ ร่างกายจะหวาดกลัวและฆ่าตัวตายแทน หากพยายามพูดถึงเธอ หรือเพียงแค่มองที่เธอ นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้คุณบ้าคลั่งขึ้นมาได้ และถ้าเกิดว่าคุณพยายามคิดแผนจะฆ่าเธอ คนอื่นที่อยู่รอบข้างคุณก็จะเกิดอาการบ้าและทำลายแผนนั้นด้วยความกลัว โดยพลังความหวาดกลัวนี้ ผู้ที่เคยได้รับผลไปแล้วครั้งหนึ่ง แม้ว่าชิกิจะจากไป หรือว่าได้เสียชีวิตไปแล้ว พลังของมันก็จะคงอยู่กับพวกเขาตลอดไป เพียงแค่มันอาจจะจางลงไปเล็กน้อยเท่านั้น มันจะเหมือนกับฝันร้ายที่เฝ้าหลอกหลอนพวกเขาตลอดกาล โดยถึงแม้มันจะไม่ได้มีการกล่าวถึงว่าพลังของชิกิเปลี่ยนประเทศญี่ปุ่นไปมากแค่ไหน แต่ถ้าเราอ้างอิงจากดินแดนสุดท้ายที่เป็นดินแดนที่ถูกทิ้งร้างจากผู้คนในโลกของ Ishura เนื่องจากพลังและกองทัพของราชาปีศาจที่มีอยู่เต็มไปหมด พวกเขาล้วนเป็นผู้ที่ถูกพลังความกลัวของชิกิเข้าครอบงำ เหมือนกับเป็นซอมบี้กินคนที่พร้อมจะฆ่าและกินสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่ยังมีชีวิตต่อหน้าพวกเขา เราก็พอจะอ้างอิงไปถึงประเทศญี่ปุ่นในโลกเดิมได้ ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ประเทศของพวกเขา และนั่นทำให้ญี่ปุ่นที่โลกเดิมถูกกวาดล้างจนหายไปจากหน้าแผนที่โลก เหลือแค่เพียงซากอารยธรรมและซากเมืองเก่าๆให้เราได้เห็น และมีเพียงเหล่าทหารติดอาวุธ และรถถังที่เคลื่อนที่อยู่รอบตัวเมือง โดยหลังจากโศกนาฏกรรมที่ญี่ปุ่น ชิกิ เธอไม่ได้ถูกกำจัดที่โลกเดิม แต่ว่าเธอได้เดินทางมายังโลกของ Ishura ผ่านการถูกเนรเทศ ซึ่งจะแตกต่างกับผู้มาเยือนหลักคนอื่นๆ ที่พวกเขาจะถูกว้ามาโดยอัตโนมัติโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยถึงแม้จะไม่ได้ระบุว่าเธอถูกเนรเทศมาโดยใครหรือได้อย่างไร ชิกิ หลังจากที่เธอได้ถูกเนรเทศมายังที่โลกของ Ishura แล้ว เธอก็ได้เดินทางผจญภัยตามประสาวัยรุ่นมัธยมปลายที่รักสนุกไปตลอดระยะเวลานานถึง ยี่สิบห้า ปี โดยเหล่าผู้มาเยือนหรือผู้มาจากต่างโลก พวกเขาจะไม่มีการแก่ขึ้น หรือว่าร่างกายเปลี่ยนไปตามอายุขัย และตลอดการเดินทางผจญภัยอันแสนสนุกของชิกิ เธอทำให้ดินแดน บ้านเมืองหลายแห่งถึงกับเกิดการล่มสลาย ผู้คนทั้งเมืองและประเทศที่เธอเดินผ่าน พวกเขาได้กลายเป็นบ้า พวกเขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีแต่การฆ่าฟัน การกินมนุษย์ด้วยกันเอง ทั่วทั้งโลกของ Ishura เมื่อยุคสมัยของราชาปีศาจที่แท้จริง มันจึงเป็นกับสิ่งที่เหมือนกับนรกทั้งเป็น โดยท่ามกลางยุคสมัยอันโหดร้ายของราชาปีศาจ ก็มีผู้กล้ามากมายที่จะขออาสาไปปราบปรามราชาปีศาจ แต่ว่าไม่ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งมากแค่ไหน มีอาคมวาจาที่ไร้ผู้ต่อต้านมากเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อพวกเขาอยู่ต่อหน้าชิกิ ทุกสิ่งมันก็ไร้ความหมาย พวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะขยับตัว พวกเขาทำได้เพียงฆ่ากันจนตายไปข้าง และสุดท้ายก็จบชีวิตตัวเองลงเท่านั้น และนั่นก็คือยุคสมัยของราชาปีศาจที่แท้จริง ยุคสมัยของชิกิไอฮาระ ชิกิศัตรูแห่งทุกสรรพสิ่ง โดยหลังจากการจบเรื่องราวการเกริ่นนำประวัติของชิกิไปแล้ว หลังจากนี้จะเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมแบบวิเคราะห์ขำๆกันนะครับ ว่าถ้าสมมุติผู้ที่ลงแข่งการคัดเลือกผู้กล้าทั้ง สิบหก คนในยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าพวกเขาได้มีโอกาสอยู่ในยุคของชิกิจริงๆ จะมีผู้กล้าคนไหนบ้างที่พอจะมีสิทธิ์สู้กับชิกิได้บ้าง คนที่หนึ่งโซจิโร่แห่งดาบใบหลิว โซจิโร่เป็นหนึ่งในชูล่าผู้มาเยือนจากญี่ปุ่นนะครับเฉกเช่นเดียวกับชิกิ แต่ว่าโซจิโร่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่เกิดคนละยุคกับชิกิ เพราะว่าโซจิโร่เนี่ยเกิดมาในยุคที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้ล่มสลายลงจากภัยสงครามที่เกิดขึ้นจากชิกิในอดีต โดยโซจิโร่เขาจะได้ยินเพียงแค่ว่าทุกสิ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นแบบนี้ เป็นเพราะว่าผู้หญิงที่ชื่อว่าชิกิไอฮาระ โดยถ้าเราอ้างอิงจากทางด้านพลังกาย จิตใจ ความบ้า โซจิโร่สามารถจัดการชิกิได้ง่ายมากครับ ตวัดดาบใส่ทีเดียว คลื่นดาบก็คงสามารถฆ่าชิกิได้ในทันที แต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่าโซจิโร่เขาก็จะเป็นชายคนหนึ่งครับ ที่ไม่สามารถตวัดดาบ และร่างกายก็คงจะแข็งทื่อเมื่ออยู่ต่อหน้าของชิกิ และสุดท้ายก็คงจะเป็นร่างกายของเขานี่แหละ ที่มันจะหันหลังกลับไปแทงเจ้าของร่าง เช่นเช่นเดียวกับผู้กล้าคนอื่นๆในโลกของ Ishura โดยในการประลองหลังจากอนิเมะจะมีหนึ่งในตัวละครผู้กล้าที่เข้าแข่งขัน ที่เขาได้ครอบครองเศษเสี้ยวพลังของชิกิ และเขาได้ใช้มันสู้กับโซจิโร่ ผลก็คือโซจิโร่ชายผู้ที่สู้กับทุกอย่างได้บนโลก ชายผู้ไม่เคยกลัว เขาได้มีโอกาสสัมผัสถึงสิ่งที่เรียกว่าความกลัวตายเป็นครั้งแรกของชีวิต จนร่างกายถึงกับขยับไม่ได้ แม้ว่านั่นจะเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวพลังของชิกิเท่านั้น ดังนั้นแล้วเราคงไม่ต้องพูดถึงครับ ถ้าโซจิโร่เจอกับชิกิตัวจริงๆ จะเป็นยังไง ผลก็คือไม่รอดแน่ๆ คนที่สองชักจอมผ่าเสียง ชักเป็นหนึ่งในชูล่าสายพลังกายภาพเหมือนกับโซจิโร่ เขาเป็น skeleton ที่มีทักษะหอกเป็นเบอร์ต้นๆในโลกของ Ishura และเมื่อผสมผสานกับสไตล์การต่อสู้ของเขาพร้อมกับร่างกายโครงกระดูก ที่มันสามารถยืดหรือปรับโครงสร้างของร่างกายให้เอื้อต่อการต่อสู้ ทำให้ชักเป็นสิ่งมีชีวิตที่บนพื้นดิน เขาถูกเรียกว่าไวที่สุดบนโลก โดยพี่ชักความจริงเมื่อสมัยครั้งเขายังเป็นมนุษย์ปกติ เขาเคยได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับชิกิมาแล้วด้วยนะครับ ในชื่อของอาเรนาแห่งสายลมขาว อัจฉริยะหอกผู้ไร้เทียมทาน หนึ่งในผู้กล้าของกลุ่มปาร์ตี้แรกที่ได้ไปท้าทายกับชิกิที่ปราสาท ก่อนที่ท้ายที่สุดแล้ว เกือบทุกคนในปาร์ตี้ปราบราชาปีศาจรวมถึงตัวเขาเนี่ยได้เสียชีวิตลง และภายหลังที่เขาได้มีโอกาสฟื้นขึ้นมาเป็นโครงกระดูก แม้ความแข็งแกร่งของเขามันจะยิ่งกว่าสมัยเป็นมนุษย์ รวมถึงเหมือนได้ร่างกายความเป็นอมตะมาจากโครงกระดูก แต่ว่าเขาได้สูญเสียความทรงจำทั้งหมดในตอนเป็นมนุษย์ไป แต่ว่าเขาเชื่อว่าในอดีตเขาได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับราชาปีศาจมาแน่ๆ เขาจึงได้พยายามสืบเรื่องราวทั้งหมดของราชาปีศาจ แต่ว่าเขาก็ไม่มีความกล้ามากพอแม้แต่จะเข้าไปเหยียบดินแดนสุดท้าย ดินแดนที่ราชาปีศาจได้เสียชีวิตลง พอแม้ว่าราชาปีศาจจะเสียชีวิตไปแล้ว ความกลัว สิ่งที่ยังคงได้รับมาตั้งแต่ครั้งสมัยยังคงเป็นมนุษย์ มันยังคงหลอกหลอนเขาอยู่เสมอ ดังนั้นแล้วตัดพิชักออกไปอีกคนได้เลยครับ พี่แกคงเอาหอกแทงกระดูกตัวเองแน่ๆ ถ้าได้เจอหน้ากับชิกิ คนที่สาม อารุธดาราลมกด อารุธเป็นไวเวิร์นที่เกิดมาพร้อมกับแขนพิเศษสามข้างแตกต่างจากไวเวิร์นตัวอื่น ทำให้เขาสามารถที่จะปรับตัวและมีความสามารถในการใช้อาวุธหรืออุปกรณ์เวทมนต์ที่หลากหลายจากมือทั้งสามข้างของเขาได้พร้อมกัน อีกทั้งโดยความที่เป็นไวเวิร์นที่ฝึกการสู้รบบนอากาศมาอย่างโชกโชนทำให้ถ้าหากเป็นการสู้รบบนท้องฟ้าอารุธได้ชื่อว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไวที่สุดบนท้องฟ้าโดยถ้าเราอ้างอิงจากอาวุธหลักๆที่อารุธใช้เป็นประจำอย่างเช่นดาบแห่งแสงฮิเรนชิเงนดาบที่มีความสามารถในการตัดทุกสรรพสิ่งปืนกระบอกเล่มโปรดหรือว่าเทมมิ่งเบิร์ดดาบเวทมนต์ที่มีลักษณะคล้ายนก ที่มันจะบินโจมตีเองตามเจตนาของผู้ใช้ทุกอย่างมันจะยังคงต้องใช้เจตนาของผู้ใช้นั่นทำให้เมื่ออารุธถ้าได้เจอกับชิกิและมีเจตนาจะฆ่าเธอผ่านอาวุธของเขาสุดท้ายร่างกายเขาก็คงจะควบคุมพวกมันแล้วกลับมาแทงตัวเองเหมือนกันแต่ว่าท่ามกลางอาวุธเหล่านั้นมันมีอีกหนึ่งอาวุธของอารุธที่น่าสนใจมากครับนั่นก็คือ Ground Runner หรือว่าชื่อไทยปัตภีโลดแล่นมันคืออุปกรณ์เวทมนต์ที่เมื่อหยดมันลงไปที่พื้นดินมันจะค่อยๆไหลลงและปะทุกลายเป็นไฟขึ้นมาโดยไฟนี้มันเป็นไฟที่ไม่มีขีดจำกัดมันสามารถปะทุและควบคุมรัศมีของมันได้อย่างไร้สิ้นสุดตามใจของผู้ใช้โดยถ้าเราอ้างอิงพลังของมันมันเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถฆ่าชิกิทางอ้อมได้เลยครับเพราะว่าชิกิเนี่ยนอกจากพลังความกลัวทั้งทางด้านร่างกายหรือด้านอื่นๆเนี่ยเธอเป็นเพียงแค่สาวชาวมนุษย์ธรรมดาเท่านั้นเธอยังสามารถตายได้จากสิ่งที่ไม่มีชีวิต ดังนั้นแล้วถ้าเราอ้างอิงการใช้ Ground Runner แบบให้เป็นอุบัติเหตุมันก็คงจะสามารถฆ่าเธอได้ครับแต่ว่าถ้าหากว่ามีความคิดแม้เพียงเล็กน้อยว่าจะใช้ Ground Runner ในทางใดทางหนึ่งที่จะส่งผลไปยังชิกิพลังความกลัวของเธอมันก็จะส่งผลเข้าสู่จิตใจและทำให้ผู้ที่พยายามฆ่าเธอฆ่าตัวตายแทนดังนั้นแล้วถ้าเราคิดขำๆทางด้านทฤษฎีมันก็คงจะเป็นไปได้ครับที่อารุธจะสามารถฆ่าชิกิแต่ว่ามันก็คงจะเป็นจริงได้ยากเพราะงั้นไม่นับแล้วกันนะครับคนที่สี่โทโรอาผู้น่าสะพรึงกลัวโทโรอาเป็นผู้ใช้ดาบเวทมนต์ที่ครอบครองดาบเวทมนต์ที่มากที่สุดในเรื่องถึงสิบเอ็ดเล่มโดยถ้าเราอ้างอิงจากดาบและสเกลของดาบของโทโรอาแต่ละเล่มเนี่ยมีระยะการต่อสู้ที่จำกัดแทบจะทุกเล่มดังนั้นแล้วโทโรอาแทบจะต้องถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับชิกิแบบระยะประชิดและใช่ครับยิ่งอยู่ต่อหน้าชิกิมากเท่าไหร่ก็ยิ่งโดนความกลัวของเธอเข้าครอบงำมากเท่านั้นดังนั้นแล้วโทโรอาไม่น่ารอดจากการเอาดาบปักตัวเองแน่ๆคนที่ห้าไซอานอฟผู้นิ่งสงบไร้สิ้นสุดเขาคือสิ่งมีชีวิตที่ลักษณะคล้ายกับสลามและเป็นหนึ่งในปาร์ตี้ของผู้กล้ากลุ่มแรกที่เข้าท้าทายกับราชาปีศาจแต่ว่าก่อนการต่อสู้ครั้งสุดท้ายจะเริ่มต้นขึ้นไซอานอฟเขาได้ถูกขับไล่ออกจากปาร์ตี้ โดยไซอานอฟเขาได้เก็บความขมขื่นนั้นมาเก็บตัว และฝึกวิชาการต่อสู้ที่ถูกลืมเลือนไปจากโลกของ Ishura ที่เขาวงกตทะเลทรายถึง ยี่สิบเอ็ด ปี โดยหลังจากที่เขาฝึกเสร็จ เขาก็ได้ยินข่าวเศร้า ว่าศัตรูที่เขาทุ่มเททั้งชีวิตฝึกฝนมาเพื่อที่จะไปปราบ ชิกิ เธอได้ถูกผู้กล้าลึกลับกำจัดไปแล้ว โดยสไตล์การต่อสู้ของไซอานอฟ โดยความที่เขาเป็นผู้ใช้วิชาศิลปะการต่อสู้แบบระยะประชิด นั่นทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับชิกิในรูปแบบของการประจันหน้า และโดยความที่เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิต เขาก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับพลังของชิกิเข้าไปเต็มๆ สุดท้ายก็คงจะตามโทโรอาไปติดๆกลายเป็นระเบิดสลามแน่ๆ คนที่หก คูเซ่แห่งหายนะที่ย่างกาย คูเซ่เป็นพาลาดินของศาสนาจักรที่เคยเฟื่องฟูไปทั้งทวีป แต่ว่ามันก็เริ่มล่มสลายและเริ่มเสื่อมถอยลงเรื่อยๆหลังยุคของชิกิ โดยคูเซ่เขาเป็นพาลาดินที่มีพลังในการเอาตัวรอดสูงในการต่อสู้ระยะประชิด และมักจะพกโล่อัศวินอันใหญ่ไปด้วยตลอดการเดินทาง โดยคูเซ่นอกจากโล่อันใหญ่ที่เขามักจะพกไปด้วยตลอด เขายังมีไพ่ตายลับ ก็คือเขาเป็นพาลาดินที่มีทูตสวรรค์อย่างแนททีสผู้ขับร้องอย่างเงียบงัน คอยปกป้องเขาจากความตายอยู่เสมอ โดยแนททีสเธอเป็นทูตสวรรค์ที่มีอาวุธอย่างเขี้ยวแห่งความตาย ดาบเวทมนต์ที่เพียงมันได้สัมผัสกับศัตรู มันก็จะก่อให้เกิดบาดแผลจนอีกฝั่งเสียชีวิตในทันที โดยถ้าหากพวกเขาได้เจอกับชิกิแล้วก็ ก่อนอื่นก็ตัดคูเซ่ออกไปก่อนได้เลยครับ ส่วนแนททีกแม้ว่าเธอจะไม่ได้มีตัวตน ชิกิไม่สามารถมองเห็นเธอได้ แต่ว่าเธอก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเจตจำนงของชีวิตอยู่ นั่นทำให้เธอก็เข้าเงื่อนไขพลังของชิกิ สุดท้ายแนททีก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่หรือทำลายชิกิได้เช่นกัน และสุดท้ายก็คงเป็นแนททีที่เอาอาวุธของเธอจิ้มตัวเองเหมือนกัน คนที่เจ็ดลุกโนกาแห่งเหมัน เธอเป็นมังกรในตำนานที่อาศัยอยู่ในดินแดนน้ำแข็งอันหนาวเหน็บของทะเลสาบน้ำแข็งอีกาเนีย และเธอได้รับการกล่าวขานว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมานับตั้งแต่มีตำนานของลุกโนกาเกิดขึ้น โดยความที่ร่างกายของเธอเป็นร่างกายของมังกรที่โตเต็มวัย แม้แต่กรงเล็บก็แข็งแกร่งพอที่จะฉีกสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่เป็นศัตรูกับเธอ โดยเธอมีไพ่ตายลับคืออาคมวาจาในการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ โดยเมื่อเธอได้ใช้พลังทุกสรรพสิ่งที่อาคมเยือกแข็งได้พัดผ่าน มันจะถูกไอความเย็นแช่แข็งและฆ่าทุกชีวิตที่มันสัมผัส โดยพลังของอาคมวาจานี้ถูกระบุไว้ว่าถ้าใช้แบบเต็มที่มันแข็งแกร่งพอที่จะเปลี่ยนทั้งประเทศโอเรเทีย หรือกระทั่งทั้งทวีปให้กลายเป็นดินแดนเยือกแข็ง โดยลุกโนกาถ้าหากเธอได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับชิกิ ถ้าอ้างอิงจากพลังของเธอ มันจะคล้ายกับเคสของอารุดาราลมกดครับ ที่เธอมีพลังอาคมวาจาที่มันสามารถใช้ระยะไกลได้ระดับข้ามทวีป ที่ชิกิมีโอกาสโดนลูกหลงจากพลังของเธอและตายจากความหนาวเหน็บได้ แต่มันจะยุ่งยากตรงที่มันต้องเป็นการใช้พลังโดยไม่ได้คาดหวัง หรือห้ามหวังผลว่าพลังนี้มันจะไปโดนตัวชิกิ เพราะถ้าเจตนาในการใช้พลังมันคาดหวังที่จะสังหารชิกิ มนต์ของเธอน่าจะย้อนกลับใส่ตัวเองตายนั่นเอง คนที่แปด โอโซเนมาผู้โลเล เขาคือคิเมล่าที่ถูกสร้างขึ้นจากไอซิก หนึ่งในผู้กล้ากลุ่มแรกที่ไปท้าทายราชาปีศาจ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตสายต่อสู้แบบใช้มันสมอง เขาสามารถมองร่างกายของคู่ต่อสู้ และสามารถวิเคราะห์ทั้งจุดเด่นรวมถึงจุดด้อยของร่างกายคู่ต่อสู้ พร้อมนำมันมาปรับเข้ากับสไตล์การต่อสู้ของตัวเองให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้มากที่สุด โดยโอโซเนตมาเขาเป็นคิเมล่าที่สามารถพัฒนาร่างกายให้แข็งแกร่งขึ้นได้เรื่อยๆ โดยเราจะสังเกตเห็นได้จากแขนต่างๆที่ถูกฝังอยู่ที่ตัวของเขา มันเป็นแขนของเหล่าผู้แข็งแกร่งที่ได้พ่ายแพ้ต่อโอโซเนตมาหรือบุคคลอื่นที่แข็งแกร่ง โดยเมื่อเขาทำการฝังมันเข้ากับร่างกาย เขาจะสามารถลอกเลียนแบบและใช้พลังเช่นเดียวกับเจ้าของร่างก่อนตายได้ อีกทั้งโอโซเนตมาจะแตกต่างจากผู้กล้าคนอื่น เพราะเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มปาร์ตี้สุดท้ายที่ได้มีโอกาสไปท้าทายกับตัวชิกิ ซึ่งในศึกสุดท้ายที่เขาได้เผชิญหน้ากับชิกิโดยตรง เขาทำได้แค่เพียงยืนแข็งทื่อไม่สามารถทำอะไรได้ โดยถ้าหากว่าชิกิไม่เสียชีวิตก่อน เราอาจจะไม่ได้เห็นโอโซเนตมาในเนื้อเรื่องหลัก เพราะเขาน่าจะไม่รอด คนที่เก้า เคียร์นักบัญชาโลกา เคียร์เธอคือเอลฟ์สาวที่เกิดมาพร้อมกับอาคมวาจาที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก โดยพลังของเธอมันเหมือนกับเป็นสูตรโกงที่เหมือนทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้โกงอย่างที่เราคิด เช่นการที่เธอได้พูดว่าให้ปกป้องตัวเธอจากทุกอย่าง มันคือการไล่อาคมวาจาในการปัดป้องทุกสิ่งที่เข้าหาเธออัตโนมัติ โดยมันจะยังคงเป็นอาคมวาจาที่มีอยู่ในโลก เพียงแค่ว่ามันจะเหนือกฎเกณฑ์ที่มันสามารถแสดงผลได้ทันที และสามารถใช้ได้แบบซ้ำๆเรื่อยๆตามที่เธอต้องการ เพียงแค่เธอพูดมันออกมาหรือว่าคิดในใจ และพลังของมันมันจะไม่ถาวร เธอต้องคอยพูดวนซ้ำเรื่อยๆ และอาคมไหนที่ไม่ได้มีในโลก หรือว่าเกินขอบเขต เช่นการฟื้นคืนชีพคนตาย มันก็จะไม่แสดงผล โดยพลังของเคียร์ เธอไม่สามารถที่จะลบล้างพลังของชิกิ จากผู้คนที่เคยได้รับผลกระทบในอดีตได้ ดังนั้นแล้ว หากเป็นชิกิตัวจริง เคียร์ก็เป็นอีกคนที่ไม่ไหวเช่นกันครับ เพราะว่าพลังของเธอไม่สามารถลบล้างความกลัวได้ คนที่สิบ ลอสเคผู้ยิ่งใหญ่ ชายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอัศวิน และเป็นชายที่ถูกเรียกว่าชาวมิเนีย หรือมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของ Ishura โดยฉายาของเขาก็จะบอกกับเราอยู่แล้ว ว่าเขาคือมนุษย์ธรรมดาที่ไม่ได้มีพลังพิเศษ แต่พลังทั้งหมดเขามาจากพวกพ้องและมิตรภาพ เหมือนกับเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ที่ได้รับ buff จากทุกคนในปาร์ตี้ โดยลอสเคสมัยเป็นอัศวินใหม่ๆ ตอนที่กองอัศวินของพวกเขาถูกโจมตีจนสมาชิกเสียชีวิตไปหลายคน มีคำกล่าวขึ้นว่าถ้าขืนสถานการณ์เป็นแบบนี้ เพียงแค่กองทัพของราชาปีศาจพวกเขาก็ไม่น่ารอดแล้ว เพราะงั้นลอสเคตัดทิ้งไม่ได้เลยครับ ไม่ไหวแน่ๆ คนที่ สิบเอ็ด ทูแห่งเวทมนต์ ต้นกำเนิดของเธอนั้นเสมือนกับเป็นน้องสาวของโอเซเนสมาครับ เพราะว่าเธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นจากไอซิกเช่นกัน โดยเธอถูกสร้างขึ้นหลังจากไอซิกมีชีวิตรอดจากศึกกับชิกิมาได้ โดยไอซิกที่รู้และเข้าใจถึงพลังความกลัวของชิกิ เขาจึงได้พยายามทุ่มเทสร้างทางร่างกายที่แข็งแกร่งคงกระพัน สามารถต้านทานได้แทบจะทุกสรรพสิ่ง และความสามารถในการผสมผสานใช้เวทมนต์หลากหลายธาตุได้พร้อมกัน และสามารถผสมใช้มันเป็นคอมโบร่วมกันได้โดยไม่มีวันเหนื่อย แต่ว่าไอซิกเขาทำพลาดอย่างหนึ่งครับ ตอนที่ได้สร้างทูขึ้นมา นั่นก็คือสุดท้ายทูก็ยังคงเป็นสิ่งมีชีวิต เธอจะยังคงมีเจตจำนงของสิ่งมีชีวิตอยู่ ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่มีเจตจำนงของสิ่งมีชีวิต มันจะไม่สามารถต้านทานพลังของชิกิได้ ถึงแม้ตอนที่ทูถูกสร้างขึ้นมา ไอซิกจะสร้างเธอขึ้นมาพร้อมกับภูมิต้านทานต่อความกลัว โดยสุดท้ายถึงแม้ว่ามันจะได้ผลแล้วก็ลดความกลัวลงได้ แต่ว่ามันก็ยังไม่มากพอที่จะให้ทูเข้าถึงตัวของชิกิ คนที่ สิบสอง เมทัลเอ็กซีดแห่งคลังปัญญาที่ซ่อนเร้น เขาคือโกเลมในรูปแบบโฮมุนคูที่ไม่สามารถตายได้ โดยทุกครั้งที่เขาตายเขาจะฟื้นขึ้นมา พร้อมกับการวิเคราะห์ถึงสาเหตุการตายครั้งที่แล้ว และสามารถคิดวิธีรับมือได้ทันที โดย Metal Exceed เป็นหุ่นยนต์ที่มีอาวุธทันสมัยจากโลกของผู้มาเยือน เขาจะมีทั้งปืนกล เครื่องยิงจรวด และลำแสงเลเซอร์ โดย Metal Exceed เป็นเคสที่น่าสนใจมากครับ เพราะด้วยความที่เขาเป็นหุ่นยนต์ แต่ว่าแกนกลางของเขามันคือสิ่งมีชีวิต นั่นทำให้เขามีเจตจำนงของสิ่งมีชีวิต ซึ่งทำให้ไม่สามารถต้านทานชิกิได้ แต่ว่าหลากหลายอาวุธของเขามันเป็นรูปแบบอัตโนมัติ หากมันถูกยิงออกไปก่อน และมีฟังก์ชันในการเคลื่อนที่อัตโนมัติ หรือมันสามารถทำงานได้เอง โดยไม่จำเป็นต้องใช้เจตนาของผู้ใช้แล้วก็ นั่นมันก็มากพอที่จะสามารถกำจัดชิกิลงได้ครับ เพราะงั้น Metal Exceed เนี่ยดูจะได้ลุ้นอยู่นะครับ คนที่ สิบสาม เมเลขอบฟ้าคำราม เขาคือเผ่าคนยักษ์ที่ครอบครองพลังและสายตาอันเฉียบคมราวกับเทพเจ้า ศรของเขามันรุนแรงมากจนเมื่อมันถูกยิงออกไป มันสามารถทำลายได้แม้กระทั่งเมืองใหญ่ หรือศัตรูที่มีร่างกายที่แข็งแกร่ง มันเป็นศรที่อะไรก็ไม่สามารถต้านทานหรือว่าหยุดมันได้ แน่นอนครับว่าถ้าเราพูดถึงพลังทำลายล้าง เมเลเป็นอีกคนที่ติดท็อปในการโจมตีแน่นอน แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเมเลน่าจะง้างศรไม่ออกครับ ถ้าจะเล็งไปที่ชิกิ หรือว่าเมืองที่ชิกิอาศัยอยู่ ความกลัวมันอาจจะทำให้เขากลายเป็นบ้าก่อนที่เขาจะได้ง้างศร คนที่ สิบสี่ ซิกิต้าโซกีคนที่ หนึ่งร้อย หนึ่ง เขาคือนักวางกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่ากอบลิน โดยเขาเป็นกอบลินอัจฉริยะที่อยู่เบื้องหลังการคิดค้น พัฒนาด้านต่างๆของเผ่ากอบลิน รวมกับการร่วมมือของฮิโรโตะ โดยนอกจากเขาจะเป็นชายที่วางแผนกลยุทธ์ต่างๆได้อย่างชาญฉลาด เขายังมีความสามารถในด้านการต่อสู้ และการวางกับดักกลยุทธ์แบบกองโจร ที่สร้างความปวดหัวให้กับศัตรูที่เผชิญหน้าอย่างมาก โดยซิกิต้าเนี่ยหลักๆแล้วเขาจะเป็นสายมันสมองมากกว่าสายต่อสู้ครับ แต่ว่าแค่การใช้สมองหรือว่าการคิดร้ายต่อชิกิเนี่ย มันก็สามารถส่งผลเสียแล้ว ดังนั้นแล้วเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่น่าไหวครับ แต่ว่าโชคดีหน่อยที่เขาเป็นสายมันสมอง เขาคงไม่ต้องเผชิญหน้ากับชิกิโดยตรง และดังนั้นแล้วเขาก็คงไม่ต้องตาย คนที่ สิบห้า เซลจิก้าแห่งยายอเวจี เธอคือหนึ่งในสมาชิกรุ่นดั้งเดิมขององค์กรหินอัคนีดำ และเป็นหนึ่งในคนที่เรียนลิสผู้นำปัจจุบันไว้ใจมากที่สุด โดยเธอเป็นหนึ่งในสายลับ และหน่วยข่าวกรองขององค์กรมานาน ทำให้เธอเป็นคนที่สามารถรู้ทุกการเคลื่อนไหว หรือแม้กระทั่งสามารถกำจัดศัตรูได้ก่อนที่จะเจอหน้า โดยเธอมีพลังในการควบคุมเส้นด้ายที่คล้ายกับใยแมงมุม ซึ่งสามารถใช้มันในการหั่นร่างของศัตรูเป็นชิ้นๆ หรือแม้กระทั่งใช้มันเป็นเส้นด้ายในการควบคุมสิ่งของหรือสิ่งมีชีวิต ถ้าเราอ้างอิงจากพลังของเธอที่เป็นสาย assassin แล้วก็ ดูทรงแล้วก็คงไม่น่ารอดเช่นเดียวกับผู้กล้าคนก่อนครับ คนที่ สิบหก อูฮักผู้เงียบงัน หรือว่าเซเทล่าผู้อยู่เหนือกฎเกณฑ์ เขาคือเผ่าโอเกอร์ที่เกิดมาพิเศษ เมื่อครั้งอดีตเขาเป็นโอเกอร์ที่มีขนาดตัวเล็กกว่าโอเกอร์ทั่วไป และสูงยิ่งกว่าชาวมิเนียหรือมนุษย์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เขาเป็นใบ้และไม่สามารถพูดหรือเข้าใจอาคมวาจา สิ่งที่ทุกคนในโลก Ishura จะสามารถเข้าใจได้เองโดยธรรมชาติ แต่ว่าท่ามกลางความผิดปกตินั้น เขากลับเกิดมาพร้อมกับความสามารถพิเศษ พลังที่สามารถทำให้พลังเหนือธรรมชาติทุกอย่างกลายเป็นโมฆะ เขาสามารถปิดกั้นผู้ใช้พลังที่ใช้อาคมวาจา ทำให้อาคมวาจาของพวกเขาไม่สามารถเกิดขึ้นได้ โดยสิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้เวทมนต์หรืออาคมวาจาเพื่อการดำรงชีวิต เช่น เมทัลเอ็กซีด ไซอานอฟ หรือมากกว่าครึ่งของผู้เข้าแข่งขัน จากการคาดคะเนของซิกิตาโซกี ทั้งหมดจะเสียชีวิตลงทันทีถ้าหากอูฮักใช้พลัง และนอกจากความสามารถในการทำให้อาคมวาจาไร้ผล อีกหนึ่งพลังของอูฮักก็คือการลบล้างสิ่งที่ในความคิดของเขาคิดว่ามันอยู่เหนือกฎเกณฑ์หรือว่ามันไม่ถูกต้อง เช่น ถ้าหากเขาคิดว่าการคงอยู่ของเผ่าคนยักษ์ มันไม่สมเหตุสมผลทั้งจากขนาดร่างกายและน้ำหนัก ร่างกายของเผ่าคนยักษ์คนนั้น มันก็จะเริ่มพังทลายลงจากน้ำหนักมหาศาล และกระดูกของพวกเขามันก็จะเริ่มหักลงจากการรับน้ำหนักไม่ไหว จนสุดท้ายพวกเขาก็จะเสียชีวิต ซึ่งหลักเกณฑ์นี้ทั้งอารุธหรือแม้กระทั่งลุกโนกาก็เหมือนจะเข้าเกณฑ์ของเขาเช่นกัน และนอกจากอาคมวาจาและพวกขัดกฎเกณฑ์จะไม่สามารถใช้กับอูฮักได้แล้ว พลังที่เป็นเหมือนกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เช่น พลังแห่งความกลัวของชิกิ หรือแม้แต่พลังในการเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตเป็นคอปหรือซากศพของลีนาลิส ก็จะไม่สามารถใช้ควบคุมอูฮักได้ ดังนั้นแล้วถ้านับผู้กล้าทั้ง สิบหก คนที่มีความสามารถมากพอที่จะสามารถสู้ และกำจัดชิกิได้แบบต่อหน้า คนคนนั้นและคนคนเดียวก็คืออูฮักผู้เงียบงัน หรือเซเทล่าผู้อยู่เหนือกฎเกณฑ์นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปประวัติของชิกินะครับ แล้วก็บทวิเคราะห์นะครับของผู้กล้าทั้ง สิบหก คนต่อราชาปีศาจที่แท้จริง ถ้าคลิปหน้าอยากฟังเรื่องอะไรต่อก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ